วันนี้นึกอยากกินขนมหวานก็เลยเดินเข้าไปในครัวค่ะ ไปเจอมันม่วงหนึ่งหัววางอยู่บนกระจาดนำมาปอกเปลือกทันทีเลยค่ะ เมื่อปอกเปลือกเสร็จแล้วนำไปล้างทำความสะอาดค่ะ แล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นเพื่อนำไปนึ่งค่ะ จะไม่หั่นชิ้นหนานะคะ เพื่อจะได้นึ่งสุกเร็วๆ เมื่อเราหั่นเสร็จแล้วก็นำไปนึ่งค่ะ
ค่ะ
นึ่งขณะน้ำเดือดประมาณ 15 นาทีนะคะ หรือจนกว่ามันม่วงจะสุกค่ะ
คะ
เมื่อนึ่งประมาณ 15 นาทีผ่านไปเปิดเช็คดูค่ะว่ามันม่วงสุกหรือยัง
ค่ะ
ถ้าสุกแล้วก็นำไปบดนุ่มจะใช้ส้อมในการบดนะคะบดให้ละเอียดตามที่ต้องการค่ะ
ค่ะ คะ
เมื่อบดเสร็จแล้วเราจะปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะนมข้นหวาน
ค่ะ
2 ช้อนโต๊ะ ถ้าใครต้องการหวานกว่านี้ก็เพิ่มนมข้นหวานขึ้นมาได้นะคะ ให้เป็น
คะ
3 ช้อนโต๊ะ ใส่เกลือปลายช้อนชาค่ะ
ค่ะ
ผสมทุกอย่างให้เข้ากันผสมจนกว่าทุกอย่างจะเป็นเนื้อเดียวกัน
อืม
เมื่อผสมจนทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว
ค่ะ
ต่อไปก็จะนำมันม่วงไปพักไว้ก่อนค่ะ
เรา
ใช้พลาสติกและอาหารมาคลุมไว้ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นประมาณ
ค่ะ
20-30 นาที การที่นำมันม่วงไปแช่ตู้เย็นจะเป็นการช่วยให้มันม่วงเซ็ตตัว และนำมาปั้นง่ายขึ้นค่ะ เมื่อเราแช่มันม่วงให้ประมาณ 20 นาทีก็จะมาทำตัวแป้งรอค่ะ
เรา
ขั้นตอนนี้ใช้แป้งข้าวเหนียว 200 กรัมค่ะ ผสมเข้ากันกับน้ำร้อน
200 กรัม
ขั้นตอนนี้เราจะทยอยเทน้ำร้อนใส่ลงไปนะคะ ค่อยๆคนค่ะ เพราะว่าความชื้นของแป้งแต่ละยี่ห้อจะไม่เท่ากันค่ะ ให้เราสังเกตดูค่ะ ค่อยๆทยอยเทใส่แล้วก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเราเทใส่ลงไปทีเดียว เนื้อแป้งอาจจะเหลวได้ค่ะ ให้สังเกตตัวแป้งดูค่ะ ว่าเหลวเกินไปไหมหรือว่าแห้งเกินไปค่ะ เมื่อคนทุกอย่างได้ที่แล้วต่อไปก็จะใช้มือในการนวดค่ะ จนเนื้อแป้งเนียนเข้ากันดีค่ะ
เราจะนวดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาในการนวดประมาณ 5 นาทีค่ะ
แป้งที่นวดได้ที่แล้วก็จะมีลักษณะเหนียวยืดแบบนี้ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปเราจะนำแป้งมาปั้นเป็นก้อนกลมค่ะ น้ำหนักของแต่ละก้อนจะประมาณ 30 กรัมนะคะ ปั้นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนแป้งหมดค่ะ ปั้นออกมาได้ประมาณ 10 ลูกค่ะ เมื่อเราปั้นเสร็จแล้วเราก็จะหาผ้ามาคลุมแป้งไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะนำมันม่วงมาปั้นค่ะ
เราจะปั้นมันม่วงเป็นลูกกลมๆค่ะ จะเล็กกว่าขนาดแป้งนิดนึงค่ะ จะปั้นได้ประมาณ 9 ลูกค่ะ ปั้นแบบนี้ไปจนหมดนะคะ
ขั้นตอนต่อไปเราจะเตรียมจานสำหรับใส่งาขาวค่ะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วทาน้ำมันให้ทั่วเลยค่ะ ก็เทงาขาวลงไปค่ะ งาขาวนี้เราจะเอาไว้คลุกกับแป้งนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำแป้งมาห่อไส้ขนมค่ะ เราจะทาน้ำมันลงไปเขียงก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งติดค่ะ นำแป้งมาแล้วก็กดให้แบนๆแบบนี้ค่ะ ให้ได้ตามขนาดที่ต้องการเลยนะคะ จากนั้นนำไส้ขนมมาวางตรงกลาง แล้วห่อให้สนิทเลยค่ะ เราจะทำแบบนี้ไปทุกลูกค่ะ แล้วก็ค่อยๆกดให้แบนค่ะ จะได้ลักษณะตามนี้เลยค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะนำไปคลุกกับงาขาวที่เราเตรียมไว้ค่ะ คลุกลงไปทั้งสองด้านเลยนะคะ การที่เราใส่น้ำมันลงไปจะทำให้งาขาวติดแป้งดีค่ะ จะได้ลักษณะออกมาแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำขนมไปทอดค่ะ นำกระทะมาตั้งบนเตาเปิดไฟกลางแล้วใส่น้ำมันลงไปให้ทั่วกระทะค่ะ เมื่อกระทะร้อนแล้วเราก็ใส่ขนมลงไปทอดเลยค่ะ เราจะทอดจนกว่าจะสุกค่ะ ทอดให้มีสีเหลืองสวยค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ ขั้นตอนการทอดเราจะใช้ไฟกลางนะคะ ถ้าใช้ไฟอ่อนแป้งเขาจะแข็งค่ะ เราจะทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนให้สีเหลืองสวยทั้งสองด้านค่ะ เมื่อทอดสุกแล้วตักไปวางบนภาชนะที่เตรียมไว้ค่ะ สีเหลืองสวยออกมาน่าทานมากเลยค่ะ อุ้ยฮอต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  เมนูนี้อาจจะหลายขั้นตอนนิดนึงนะคะ แต่ทำออกมาแล้วรับรองความอร่อยค่ะ